เตโยวันนี้นะคะ ก็จะมาประจานกันค่ะคนนี้เลย ก็คือตอนนั้นน่ะไปประกวดใช่ไหมที่ไปเจอก็ไปซิมนะคะ ก็ไปจีบเนาะก็เขาบอกว่าแล้วก็ว่าที่เต็งเขาจะไปเทคนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เขาอยู่กับเต็งนะ แล้วก็ถ้าได้ล่ะเธอไปเปลี่ยนชุดได้ไหมเขาลืมรหัสไม่ไปแล้ว ก็คือเธอลืมรหัส ถ้าได้ล่ะไม่ไปแล้ว เธอไปเปลี่ยนชุดใหม่ได้ชุดอะไร รีบๆชุดเหมือนเราแต่ขอสีขาวนะเสื้อแบบเรารีบๆเขาไม่มีชุดอะมีตัง49 บาทเอง ชุดนี้ก็ได้จ้าทำไมหรอ เปล่าอ้าวให้แต่งทำไมงง ให้แต่งทำไมอ่ะให้แต่งทำไมอ่ะงง แต่งงานกันนะแล้วก็อุ้ยเขินตกลงค่ะ แต่ก็ส่งจุ ตอบแต่ว่ารักแล้วก็รักค่ะสุดที่รัก แล้วก็ไปเที่ยวกันโอเคที่เชิญเขาด้วยแล้วแต่เธอแล้วแต่นายชวนเราด้วย เราไม่เรื่องมากครับค่ะ ก็ไปเที่ยวกันแล้วก็บอกว่าเลิกกันนะ อยู่ก็ไม่สวยอีดอก คือมาด่ากันแล้วก็ว่าทำไมว่ากันอย่างนี้เลยเหรอคบกันไม่ถึงวันบอกเหตุผลมาสวยไม่สวยมัน สวยไม่สวยมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวที่จิตใจ เกี่ยวเราชอบคนสวยๆ สวยแล้วมันได้อะไร ไหนแน่จริงถ่ายลงใดสิ รูปตัวเองอะ กูใหญ่แล้ว ได้ แล้วแต่ก็ใช้คำหยาบเลยค่ะ เพราะว่ามันใช้กับเราแต่ก็บอกว่า มึงไปให้พ้นจากชีวิตกูเลยสัตว์ ถ้ามึงใช้คำแบบนี้ทำไมกูจะใช้ไม่ได้ เห็นไหมมันยังไม่กล้าถ่ายรูปลงในตัวเองเลย แล้วทำไมอ่ะ เดี๋ยวให้ดู แล้วทำไมเราจะ โพสไม่ได้ฮะ น่ะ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  น่ะทำไมล่ะ มันเป็นอะไร ไหนแน่จริงอะมึงถ่ายลงมาสิ โห อุตส่าห์ แหม เดี๋ยวเจอนะคะจะไปแบบ คนแล้วว่าคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยอย่าไปขอเป็นเพื่อน มันเหี้ยมากเลยแบบ คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ ไปโพสเลย เหี้ย ประจานค่ะ ประจานค่ะคนนี้ มันบอกว่า คบกันไม่ถึงวัน สรุป กูผิดใช่ไหม คือนี่เตยลงเฟซเตยลงนะคะว่าชมเขาหน่อย แล้ว ทำไมมันก็ส่งของมาให้เราก็บอกรักนะว่าแฟนให้ของตั้งใจค่ะแล้วก็ ไปเที่ยวกันแล้วคือมันมาด่าเราอะ คือแบบ มันคืออะไรวะ ทำไมอะ ก็แบบไม่สวยไม่สวยมันเกี่ยวอะไรอะ ตัวยังบอกเลยแน่จริงอะมึงถ่ายรูปลงไดสิ แล้วดูซิหน้ากูกับหน้ามึงอะ ใครจะดีกว่ากันแหมยังไม่กล้าเลย แล้วก็มาว่า อีเจอยาเลยนะ ดูสิไปดูไดมาดิ โอเค รอแล้ว ไหนเนี่ยนี่กูเองกูโพสแล้ว โอ้พี่เกมนี่อย่าคิดว่ากูไม่รู้คนนี้นะ ส่อง ล่องผู้หญิงคนนั้นแป๊บ พอได้มาแน่จริงมึงเอาหมวกออกสิ จะปิดบังทำไม แต่จะปลดบล็อกก่อน แล้วจะดูอีกที โอเค โอเค นะคะก็ สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะคือวันนี้เสียใจมากเลย ก็ไม่รู้ว่ามันมาทำกับเราได้ยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย